ด่วนหย่อมความกดอากาศต่ำเริ่มทวีกำลัง อิทธิพลว่าที่พายุไซโคลนจัดฝนกระหน่ำหนักเตือนพื้นที่สีแดงเฝ้าระวังและอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ถึง สอง มิถุนายน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมครับพี่น้อง มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารสภาพอากาศกันต่อนะครับพื้นที่ใดที่ยังไม่มีฝนนะครับในช่วงชุดที่ผ่านมาตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ ก็มีโอกาสที่จะแล้งฝนค่อนข้างยาวครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปปัจจัยฝนนั้นก็จะลดน้อยลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับในวันนี้พรุ่งนี้ยังคงมีฝนกระหน่ำหนักในหลายพื้นที่นะครับจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าว่าที่พายุไซโคลนนะครับที่กำลังจะทวีกำลังแรงขึ้นนะครับ สำหรับการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงวันที่ สิบ มิถุนายนครับก็พบว่าในวันนี้ครับ ยี่สิบแปด จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมครับ หลายพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้นะครับและก็จะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งโดยเฉพาะทางด้านตะวันตกของภาคเหนือนะครับซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงพื้นที่สีแดงเลยนะครับที่จะได้รับอิทธิพลของว่าที่พายุไซโคลนลูกนี้นะครับที่มันกำลังจะเคลื่อนขึ้นฝั่งทางด้านบังคลาเทศ แล้วก็บริเวณอินเดียนะครับ รวมถึงบริเวณภาคอีสานตอนบนนะครับแล้วก็บริเวณภาคกลางภาคใต้ด้านตะวันตกเป็นหลักทางด้านรับมรสุมครับ หลายพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกสะสมนะครับมีโอกาสท่วมซ้ำครับพี่น้องจากฝนชุกฝนแช่นะครับ โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ครับพี่น้อง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมฝนจะกระจายได้ทั้งสี่ภาคตอนบนนะครับแล้วก็เป็นฝนค่อนข้างหนักค่อนข้างชุกนะครับ และก็หลังจากนั้นครับ เข้าสู่เดือนมิถุนายนนะครับในช่วงประมาณสัปดาห์แรก หลายพื้นที่ฝนก็จะลดน้อยเบาบางลงบวกกับปัจจัยฝนก็จะเบาบางลงนะครับ แต่ก็ พักฝนได้ไม่นานครับพี่น้องเพราะว่าในช่วงเข้าสู่สัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายนจะมีฝนชุดใหญ่มากระหน่ำอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นโปรของช่วงต้นฤดูกาลของหน้าฝนนะครับซึ่งมาแบบจัดหนักมาสมศักดิ์ศรีครับ หลายพื้นที่ตกมาจนหลายท่านไม่ได้หว่านข้าวนะครับก็ต้องบอกว่าฝนยังชุกแช่นานอยู่นะครับ ส่วนในช่วงใดครับที่จะมีฝนทิ้งช่วงก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลนะครับในช่วงประมาณมิถุนายนเราค่อยมาอัปเดตกันอีกครั้งนะครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศได้ทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึง สอง มิถุนายนครับ ในวันนี้ครับ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤษภาคมนะครับประเทศไทยนั้นยังคงมีฝนตกหนักได้บางแห่งโดยจะมีฝนตกหนักมากบริเวณภาคเหนือเนื่องมาจากมีแนวร่องมรสุมนั้นกำลังอ่อนลงนะครับ และก็จะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือแล้วก็อีสานตอนบนรวมถึงประเทศลาวครับสำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามันก็จะมีกำลังปานกลางโดยทางด้านทะเลอันดามันตอนบนนะครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร ทะเลอันดามันตอนล่างครับทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนบริเวณอ่าวไทยครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ส่วนในช่วงต่อมาครับสามสิบเอ็ดพฤษภาคมถึงช่วงวันที่สองมิถุนายนครับแต่หลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสเจอฝนตกหนักได้นะครับเนื่องมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทยและก็บริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลงครับโดยทางด้านทะเลอันดามันตอนบนๆนะครับทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และก็ทางด้านทะเลอันดามันตอนล่างครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรส่วนบริเวณอ่าวไทยครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็ในช่วงวันสองวันนี้ครับพี่น้องจนถึงช่วงสามสิบพฤษภาคมนี้ ก็ต้องมาจับตาดูการทวีกำลังของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับที่อยู่บริเวณอ่าวเบงกอลตอนบน คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นนะครับ แล้วก็จะเคลื่อนขึ้นฝั่งทางด้านบังคลาเทศและก็อินเดียโดยลูกนี้นะครับย้ำอีกครั้งไม่ได้เข้าไทยนะครับ แต่มันจะส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนหนักได้นะครับจากการเหนี่ยวนำมรสุมให้แรงขึ้นครับพี่น้องวันสองวันนี้ครับต้องเฝ้าระวังครับ ทั้งหมดคือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับยี่สิบแปดพฤษภาคมครับพี่น้อง โดยในวันนี้ครับบริเวณภาคเหนือยังคงมีโอกาสเจอฝนชุกได้ทั่วทั้งภูมิภาคนะครับโดยเฉพาะทางด้านตะวันตกของภาค วันนี้นะครับก็เสี่ยงท่วมนะครับส่วนบริเวณภาคอีสานครับฝนก็มีโอกาสกระจายไปได้ทั่วทั้งภูมิภาคนะครับแต่ปริมาณฝนชุกๆจะอยู่ทางด้านตะวันออกเป็นหลักภาคกลางครับวันนี้ฝนเน้นหนักทางด้านตะวันตกครับส่วนบริเวณภาคตะวันออกครับยังคงเน้นทางด้านชายฝั่งเป็นหลักนะครับ ภาคใต้ก็ยังคงเน้นทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือว่าทางด้านรับมรสุมนะครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ โดยเริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้ครับบริเวณภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งครับวันนี้ก็แจ้งเตือนทางด้านจังหวัด แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์ สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมแปรปรวนพัดได้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับในวันนี้ครับบริเวณภาคอีสานก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับทางด้านจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหาร อำนาจเจริญอุบลราชธานีครับอันนี้คือพื้นที่มีโอกาสเสี่ยงฝนหนักนะครับส่วนพื้นที่อื่นของภาคอีสานครับในวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้เช่นเดียวกันครับอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งครับทางด้านจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาท สิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและก็สมุทรสงครามครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับทางด้านจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา สระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดครับ โดยเฉพาะพื้นที่ชายฝั่งครับพี่น้องมีโอกาสเจอฝนแบบชุกๆครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับวันนี้ก็มีลุ้นทางด้านจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และก็ชุมพรครับอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับโดยเฉพาะทางด้านจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาครับลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ส่วนตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปครับลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่าสองเมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ